มรกตสีรุ้งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอัญมณีล้ำค่าที่ทรงพลังในตำนาน ที่สถิตอยู่ในป่าลับแลที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ภูตผีปีศาจและเรื่องราวลี้ลับสุดพรรณนา ด็อกเตอร์ฟอร์ด นักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับความเป็นมาของมรกตสีรุ้งและพลังมหัศจรรย์ของมันได้พยายามค้นหาข้อมูลเพื่อตามหามรกตสีรุ้งเป็นเวลานาน จนในที่สุด ได้รับการยืนยันว่าอยู่ในป่าลับแล ด็อกเตอร์ฟอร์ดจึงออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ป่าลับแลแต่เขาถูกเป่าซางลูกชายของนายพลจางลี่หัวหน้ากองกำลังไร้สัญชาติจับตัวไป เมื่อค้นตัวด็อกเตอร์ฟอร์ดพบบันทึกเล่มหนึ่งที่ทำให้นายพลจางลี่และลูกชายได้รู้ว่าด็อกเตอร์ฟอร์ดกำลังตามหาอัญมณีล้ำค่าที่ชื่อว่ามรกตสีรุ้ง ด้านหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้รับเบาะแสเกี่ยวกับพฤติกรรมน่าสงสัยของด็อกเตอร์ฟอร์ดและการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จึงสั่งให้ผู้กองปัตภีปลอมตัวเป็นนายพรานเข้าตามหาด็อกเตอร์ฟอร์ดในป่าลับแล พร้อมกับผู้กองสินธุที่ปลอมตัวเป็นหัวหน้าทีมรักษาความปลอดภัยที่สตีเว่นและนาตาชาลูกชายและลูกสาวของด็อกเตอร์ฟอร์ด จ้างให้นำทางในการเดินทางเพื่อตามหาพ่อของพวกเขาณหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งได้เกิดไฟไหม้ขึ้นและระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับเหตุการณ์และช่วยกันดับไฟคำปองแอบเข้าไปขโมยมงกุฎเทวีสมบัติล้ำค่าของม่านทองแล้วหนีออกไปจากหมู่บ้านขณะที่อัคคีชายหนุ่มที่มีพลังวิเศษสามารถจุดไฟให้ติดได้เพียงแค่ใช้สายตาเพ่งมองถูกลิมโปเชผู้เฒ่าสายสีเทาจอมขมังเวทของหมู่บ้านใส่ร้ายกล่าวหาอัคคีว่าเป็นคนที่ทำให้ไฟไหม้หมู่บ้านซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่งจึงร่วมมือกันจับตัวอัคคีไปลงโทษแต่เชวาลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านช่วยอัคคีให้หนีไปได้สำเร็จ ม่านทองเสียใจมากที่ของมีค่าประจำตระกูลซึ่งเป็นของสำคัญที่แม่ฝากไว้ให้ดูแลถูกขโมยไปจึงตัดสินใจชวนเชวาออกตามหามงกุฎเทวีพร้อมกับตามหาอัคคีไปพร้อมๆกัน เส้นทางอันตรายของการผจญภัยเข้าไปในป่าลับแลอาถรรพ์อันน่าสะพรึงกลัวเต็มไปด้วยภูตผีปีศาจและพลังเหนือธรรมชาติจึงบังเกิดขึ้น ซึ่งจะนำพาให้พวกเขามาพบกันเพื่อร่วมฟันฝ่าอุปสรรคเกินจินตนาการจนก่อให้เกิดความรัก ความผูกพันและการฆ่าฟันเพื่อแย่งชิงให้ได้มาซึ่งมรกตสีรุ้งอันล้ำค่า ใครจะเป็นผู้พิชิตอัญมณีในตำนาน และได้มรกตสีรุ้งไปครอบครอง พลังวิเศษที่น่าอัศจรรย์ของปฐพี สินธุ และอัคคีจะช่วยปกป้องมรกตสีรุ้งไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของพวกคนชั่วร้ายได้หรือไม่ ร่วมไขปริศนาเกี่ยวกับพลังลี้ลับของมรกตสีรุ้ง และการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุกและระทึกขวัญ ความบันเทิงครบรสกด สามสิบห้า ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณและครอบครัว